ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ วันนี้สภาพบรรยากาศดูครึ้มๆนะครับ ทีนี้คำกล่าวหนึ่งที่เรามักจะเคยได้ยินบ่อยครั้งก็คือคำว่าทึบนอกโปร่งใน มันมีความหมายในลักษณะอย่างไร ก็คือการที่เรามองดูต้นทุเรียนของเราแล้วมันดูทึบนอกหมายถึงว่าใบเยอะกิ่งเยอะนะครับ นั่นก็คือลักษณะช่วงนี้เป็นช่วงที่ทุเรียนส่วนใหญ่เขาแตกยอดอ่อนออกมาแล้วใบเขาก็แก่เขียวเข้ม มาถึงวันนี้แล้วเราก็เลยจะทำการแต่งกิ่งแขนงเมื่อเช้าเราทำขึ้นไปแต่งกิ่งแขนงแล้วเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราจะได้ ให้ท่านเห็นภาพรวมว่าหลังจากที่เราแต่งแล้วมันจะดูลักษณะโล่งโปร่งแสงแดดลมถ่ายเทได้ดี นั่นคือลักษณะที่เหมาะสมในช่วงฤดูฝนแบบนี้นะครับแต่ว่าก่อนอื่นนั้นเราจะก่อนที่เราจะทำการแต่งกิ่งแขนงนั้นมาดูใกล้ๆเลย เราจะต้องแต่งในช่วงที่ใบแขนงเขามีลักษณะแก่เขียวเข้มแบบนี้ นั่นหมายความว่าถึงเวลาในการที่เราจะดำเนินการแต่งกิ่งแขนง ต้นนี้เราก็เลยทำการตัดกิ่งแขนงเมื่อเช้านะครับ ด้านนอกอาจจะดูทึบแต่มาดูด้านภายในทีนี้เข้ามาดูภายในนะครับ ปรากฏว่าสภาพตามภายในนั้นเขาจะดูในลักษณะโล่งโปร่งนะครับ นี่คือลักษณะที่เหมาะสมในการแต่งกิ่งทุเรียนในฤดูฝนแบบนี้คือข้างในนั้นเราปล่อยให้มีความโล่งนะครับ เพื่อให้แดดและลมถ่ายเทได้ดี มันจะมีข้อดีอย่างไรในกรณีที่เราแต่งกิ่งแขนงให้เกิดความโล่งความโปร่งแบบนี้ ข้อดีก็คือหนึ่งเป็นการลดหนอนนะครับหนอนที่จะเกิดจากผีเสื้อมาวางไข่แล้วจากไข่กลายเป็นหนอนเจาะตามกิ่งตามต้น อันต่อมาก็คือเรื่องของเชื้อรานะครับ ถ้าหากว่าปล่อยให้ด้านในนั้นมันมีความรกทึบไม่มีแสงแดดไม่มีลมถ่ายเท มันก็จะเกิดความอับตามใต้ท้องกิ่งแบบนี้ ตามจักแร้ตามใต้ท้อง หรือว่ากิ่งแบบนี้มันจะเกิดความอับชื้นอยู่ตลอดเวลา เมื่อเกิดความอับชื้นนั่นคือเชื้อราเขาจะขยายตัวหรือขยายสปอร์ได้ง่ายดายเราจึงแต่งให้โล่งไว้ก่อนนะครับเนี่ยผลจากการที่เราแต่งดูเสร็จแล้วเมื่อเช้านี่ก็ทำให้ดูโล่งโปร่ง อันนี้คือสิ่งที่เราจะดำเนินการ แก้ไข สำหรับทุเรียนต้นนี้อายุ แปด ปีนะครับ ปีที่แล้วเราแขวนลูกไว้ สามสิบ ลูกมาปีนี้ปรากฏว่าเขาออกดอกมาแล้ว ดอกเขาบานแล้วก็มาร่วงในช่วงที่เป็นหางแย้เราก็เลยถือวิกฤตตัวนั้นให้เป็นโอกาสก็คือเราทำการบำรุง ทางดินทางรากทางใบต่อมา แล้วเขาก็แตกยอดอ่อนออกมาในช่วงเดือนกุมภากุมภามีนาเมษาพฤษภามาถึงพฤษภานี้เขาแก่เขียวเข้มพร้อมที่จะดำเนินการแต่งกิ่งแขนงนั่นเอง เอาละทีนี้เป้าหมายของทุเรียนต้นนี้นี่เราตั้งเป้าไว้ว่าเราจะเอาดอกให้เอาใบให้ได้สามชุดใบ อันนี้คือถือว่าใบชุดหนึ่งผ่านไปแล้วต่อไปใบชุดสองเขาก็จะเริ่มออกหลังจากที่เราแต่งแขนง แล้วก็ชุดที่สาม คาดว่า สอง ชุดใบข้างหน้าน่าจะไปสิ้นสุดในเดือนธันวาคม จากนั้นก็จะออกดอก โอเคนะครับ คลิปนี้เจอกันเท่านี้ สวัสดีครับ